สวัสดี และนี่คือเรื่องราวของฉัน Ender J โอ้ใช่แล้ว ฉันเป็น Enderman เห็นเจ้ามังกรตัวนั้นไหม ใช่ เจ้านี่แหละเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้เลย ย้อนไปเมื่อ สองร้อย ปีก่อน พวกเราเหล่า Enderman มีเทพเจ้าคอยปกป้องคุ้มครอง และนั่นก็คือเจ้ามังกรตัวนี้นั่นเอง พวกเราขนานนามให้ว่า ท่านมังกรแห่งเอนเดอร์เหล่า Enderman ก็อยู่กันอย่างสงบสุขมาตลอดเลย จนกระทั่ง ว้าว มาแล้ว ผู้กล้าสุดเทพมาจากโลกมนุษย์ จับตาดูผู้กล้าคนนี้เอาไว้ดีๆเลยนะ หลังจากที่ผู้กล้าได้ลงมาที่โลกเอนเดอร์ เขาก็พุ่งตรงไปเพื่อที่จะไปกำจัดท่านเทพแห่งเอนเดอร์ หรือท่านมังกรนั่นเอง ว้าว นั่นโผล่มาแล้ว ดาบในตำนานดาบของผู้กล้า เขาหยิบดาบขึ้นมาก่อนจะพูดว่า ฉันจะจัดการแกให้ได้เลย ถึงเวลาตายของแกแล้ว โอ้ว้าว ยังเท่เลย หลังจากนั้นเขาก็ได้ใช้ท่าไม้ตายสองดาบพิฆาตอสูรกระบวนท่าที่เจ็ดด้วยแสงแห่งคุณธรรม ได้โปรดมอบพลังให้แก่ข้า ด้วยจิตใจอันมุ่งมั่น ท่านผู้กล้าพุ่งตรงไปเพื่อที่จะสังหารมังกร แต่ด้วยความแข็งแกร่งท่านผู้กล้าจึงต้องใช้กระบวนท่านี้ถึงสองครั้ง และว้าว สังหารมังกรได้สำเร็จ และหลังจากที่ท่านผู้กล้าได้สังหารมังกรสำเร็จแล้ว เขาได้ภาคภูมิใจกับมัน ก่อนจะหันไปมองรอบๆ เห็นเหล่า Enderman แต่เขาก็ไม่ได้แตะต้องมันเลยสักนิดเดียว ด้วยจิตใจอันบริสุทธิ์ไม่ทำร้าย Enderman เลยสักตัวเดียว และแล้วความจริงก็ได้เปิดเผย ว่าท่านเทพที่พวกเราเคารพนั้น ชั่วร้ายที่สุด หลังจากนั้นไม่นานหมู่บ้าน Enderman ก็แตก บางตัวอยู่โลกมนุษย์ บางตัวก็ยังอยู่โลกเอนเดอร์ และนี่ก็คือเรื่องราวของฉัน Ender J
เช้าวันนี้อากาศดีจังเลย ออกมาเก็บแอปเปิลดีกว่า แต่ว่านะทำไมแอปเปิลมันมีน้อยจังเลยนะวันนี้เอ้ยถ้าเก็บได้น้อยอย่างนี้ไม่มีตังค์กินข้าวแน่เลย เอ๊ะ เดี๋ยวนะ
ไปฮึบชึบ
เฮ้ยนั่นมันตัวอะไรเนี่ย
โอ้ งานมนุษย์นี่นะ มนุษย์
นั่นมัน Enderman นี่นะ แย่แล้วอันตรายไหมเนี่ยไม่เคยเจอมาก่อนเลย
เอออ่ะ
เอ๊ะ มันกำลังทำอะไรอยู่นะ เหมือนว่าจะโยนอะไรสักอย่างไว้แอปเปิลอย่างนั้นเหรอ เจ้านี่มันโยนแอปเปิลทิ้งไว้ทำไมน่ะ เอ๊ะ หรือว่านี่นายโยนแอปเปิลให้ฉันอย่างนั้นเหรอ
ใจใจ
จริงเหรอ นี่มันแปลกมากเลยนะที่ Enderman โยนแอปเปิลให้ฉันเนี่ย แถมยังเป็น Enderman เด็กน้อยอีก เอ่อ นี่นายเป็น Enderman ดีใช่ไหมเนี่ย
ใจใจดีดี
โอ้ อย่างนั้นเหรอ ขอบใจสำหรับแอปเปิลนะ
เอาไปอีกเอาไปจ้าจ้าเลยนี่นะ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 
โอ้ โหว้าว เยอะเลย ขอบใจมากนะ แต่นี่มันเยอะเกินไป เธอเก็บไว้บ้างก็ได้นะ
ขอบคุณนะ
ไม่หรอกฉันต่างหากล่ะที่ต้องขอบคุณเธอ ว่าแต่เธอชื่ออะไรเหรอ ฉันไม่เคยเจอ Enderman มาก่อนเลย
จะ ชื่อเหรอคือคืออะไรอืมอาจี เจ จือ
ยังเด็กอยู่สินะก็เลยยังไม่รู้ชื่อตัวเองงั้นฉันจะตั้งชื่อเธอว่า Ender J แล้วกันนะอ๋องั้นเพื่อเป็นการตอบแทนที่ให้แอปเปิลฉันนี่ขนมปัง
โอ้
อบมาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะ
อืมอืมอร่อยจังอร่อยจัง
อร่อยใช่ไหมล่ะที่หมู่บ้านยังมีอีกเยอะเลยนะ
อืม
ก็ที่หมู่บ้านน่ะปลูกข้าวสาลีไว้เยอะก็เลยทำขนมปังได้ทุกวันเลย
จูจาน
หมู่บ้านน่ะเธอสนใจอยากไปเหรอ
อืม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 
โอ้เธออยากไปใช่ไหม
จากไปจากไป
อ่าได้เลยงั้นเดี๋ยวฉันจะพาเธอไปเอง
อืม
ยังไงฉันก็กำลังจะกลับหมู่บ้านอยู่แล้วงั้นไปกันเถอะ
ได้เลย
โอเคไปกันเลยทางนี้ทางนี้วิ่งตามมาเลยเจ้า Ender J เฮ้
เออเออ
นี่เธอกลัวอย่างนั้นเหรอ
เออ
นี่แสดงว่าเธอไม่เคยออกจากป่าเลยอย่างนั้นเหรอ
อืมอืมไม่เจอเลย
อย่างนี้นี่เองเอาละไม่ต้องกลัวนะเธอทำได้อยู่แล้วเชื่อฉันสิเอาละลุยเลย
ฮะ อืมอืม
เป็นยังไงบ้างล่ะ ฉันบอกแล้วว่าเธอทำได้ออกมาโดนแดดครั้งแรกเลยใช่ไหมล่ะ
ได้แล้ว
คงยังไม่ชินแต่เดี๋ยวก็ชินนะ
แดดอบอุ่นจังเลยอบอุ่น
เอาละไปกันต่อเถอะ Ender J หมู่บ้านของฉันอยู่ทางนี้รีบวิ่งตามมาแล้ว อะเดี๋ยวนะหายไปไหนแล้วล่ะอ๋อยขาสั้นซะด้วยสิ เอ๊ะไร เดี๋ยวนะเมื่อกี้นี้เธอมาโผล่ตรงนี้ได้ยังไงกันน่ะ
ไม่เข้าใจอ่ะ
ก็เมื่อกี้นี้เธอยังอยู่ตรงนั้นอยู่เลยเฮ้ย เฮ้ย โอ้ my god พระเจ้าจอร์จมันยอดมากนี่เธอวาร์ปได้อย่างนั้นเหรอ
อืม
อ๋อจริงสิฉันก็เหมือนเคยได้ยินนะว่า Enderman วาร์ปได้แต่ฉันไม่เคยเห็นของจริงมาก่อนเลยนะอย่างเจ๋งเลยโอเคพวกเรามาถึงแล้วและนี่คือหมู่บ้านที่ฉันอาศัยอยู่ละ
ว้า
เป็นไงชอบใช่ไหมล่ะ
ว ชอบชอบ
เอาละเดี๋ยวฉันจะพาเธอไปรู้จักคนในหมู่บ้านนะ
โอเค
โอเคไปกันเถอะ
บอกว่าจะไปดูสไปเดอร์แมนมาสนุกมากเอาเหรอ
เฮ้ย villager
ฮะ
พวกนายดูสิฉันเจออะไร
อ้าวเจออะไรอ่ะ
ฉันมีเพื่อนใหม่มาแนะนำนี่ไง
ไหนอ่ะ
Ender J
โอ้ยเดี๋ยวนะฉันไป Enderman ออกไปออกไป
เอาเฮ้ยเดี๋ยวก่อน เฮ้ยพวกนายทำอะไรนะ่ะ
Enderman ออกไปออกไป
หยุดนะทำไมพวกนายถึงทำร้ายเธอล่ะนี่มันเรื่องบ้าอะไรเนี่ยหยุดนะ
ตีเลยตีเลย จะไม่มันแล้วอย่าตีเลยนะ
เอาหายไปแล้วโถเจ้า Ender J เพื่อนใหม่ของฉันน่าสงสารจังฉันไม่น่าพาเธอมาที่หมู่บ้านเลยชาวบ้านคงกลัว Enderman สินะ ว้ายเจ้า Ender J จะเป็นยังไงบ้างนะไม่เห็นเลยตั้งแต่วันนั้น
ไอ้ดูนั่นสิดูนั่นแล้วแย่แล้วแย่แล้ว
เอ๊ะมีอะไรกันแน่
มาดูกันแล้วมีเด็กติดอยู่บนหลังคาอ้อ
เฮ้ยแย่แล้ว
ใครก็ได้ช่วยด้วยอ้อช่วยฉันด้วยอ้อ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 ช่วยด้วยอ้อ
มีเด็กติดอยู่บนหลังคา เฮ้ยขึ้นไปได้ยังไงล่ะเนี่ยไอ้น้องอยู่ตรงนั้นไว้นะห้ามขยับไปไหนเข้าใจไหม อ๋อเอ็นเดอร์เจ เอ็นเดอร์เจจริงๆด้วย
ไอ้นั่นมัน Enderman Enderman จะทำร้ายเด็กแล้วอ้อ ออกไป Enderman ออกไป อ้อ
อ๋อเอ็นเดอร์เจช่วยเด็กไว้นี่นะ
ขอบใจมากๆที่ช่วยนะ มาสิขอบคุณมากๆเลยนะที่ช่วยอ่ะอ้อไม่คิดเลยว่า Enderman จะเป็นเด็กดีขนาดนี้อ้อ อ๋อใช่แล้ว Enderman ตัวนี้เป็นเด็กดีอ้อ เธอสามารถเข้ามาในหมู่บ้านของเราได้เลยนะอ้อ
ว้าวดีใจด้วยนะเอ็นเดอร์เจ
ใจใจ ดีใจจังเลยเฮ้ย
เท่านี้เธอก็เข้าหมู่บ้านได้แล้วเยี่ยมเลยสำเร็จแล้วนะ
จำใหญ่จำใหญ่เงา
Enderman ที่นี่หายากนะรู้ไหมอ้อเป็นเด็กดีต่อไปล่ะอ้อ
เธอถูกยอมรับแล้ว
จำยับเงา
เก่งมากเอ็นเดอร์เจ
สิบปีผ่านไป
อ่าเอ็นเดอร์เจอยู่ไหนกันนะไปไหนของเขากันล่ะเนี่ยเอ็นเดอร์เจ
อืม
โอ้
โอ้ยนายเรียกฉันเหรอ
เฮ้หวัดดี
ไง สวัสดีชิกกี้
เธอหายไปไหนมาทั้งวันน่ะ
ฉันเพิ่งไปช่วยลุงผู้ใหญ่บ้านปลูกต้นไม้มา อืม แล้วก็รดน้ำต้นไม้ด้วย
เธอนี่ขยันขันแข็งจังนะ
แน่นอนอยู่แล้ว
ตั้งแต่มีเธอเข้ามาเนี่ยหมู่บ้านก็เจริญขึ้นเยอะเลยนะรู้ไหม
เฮ้ย นายก็พูดเกินไป ฉันจะปกป้องหมู่บ้านนี้เอง
โอ้ว้าวเธอพูดเหมือนผู้กล้าเลย
นั่นไอดอลฉันเลยนะเฮ้ย ฮะนั่นเสียงอะไรอะชิกกี้
เอ๊ะ
เสียงระฆังแจ้งเตือนนี่นะ และแล้วคืนหนึ่งก็มีซอมบี้บุกเข้ามาในหมู่บ้านทำให้ฉันจะต้องออกโรงและเรื่องสำคัญก็เกิดขึ้นเสียงแบบนี้ซอมบี้บุกนี่นะ
เฮ้อะไรนะหล่นมาจากไหนเนี่ย
วะ นี่นี่มันใช่อย่างที่ฉันคิดไหมเนี่ย
เฮ้ยเอ็นเดอร์เจ เดี๋ยวนะนี่มันดาบในตำนานของท่านผู้กล้าที่เขาใช้ปราบมังกรนี่นะและเหมือนว่ามันจะพุ่งมาหาเธอนะฉันว่าดาบผู้กล้ามันต้องเลือกเธอแน่ๆเลย
เฮ้ยจะเป็นไปได้เหรอที่มันจะเลือกฉันน่ะ
เธอก็ลองดึงมันขึ้นมาดูสิ
เฮ้อ โอ้รู้สึกรู้สึกแปลกๆเอาตอนนี้ฉันปกติดีแล้วโอ้รู้สึกสุดยอดมากเลย
เอ็นเดอร์เจเธอโอเคไหมนะ ว้าวนี่มันเจ๋งมากเลยอ๋อเดี๋ยวนะนั่นซอมบี้นี่นะมันกำลังจะบุกหมู่บ้าน
ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวฉันจัดการเอง
เฮ้ยเอ็นเดอร์เจเธอจะไปสู้กับพวกมันจริงๆเหรอ
ใช่แล้วฉันบอกไปแล้วไงว่าฉันจะปกป้องหมู่บ้านนี้เอง
เฮ้ยมันมาแล้วเอ็นเดอร์เจ
อย่านี่นะ
ว้าวพลังสุดยอด
ไม่ต้องห่วงเอ็นเดอร์เจมาแล้ว นี่นะเฮ้ยอยู่นั่นนั่นอีกตัวหนึ่ง นี่นะ โอ้ tag team ได้แจ๋วเจ้าโกเลมฮ่าฮ่าเรียบร้อยแล้วเป็นยังไง
ว้าวนั่นหมายความว่าดาบผู้กล้าเลือกเธออย่างนั้นเหรอเอ็นเดอร์เจ
ใช่แล้วตอนนี้ฉันกลายเป็นผู้กล้าเต็มตัวแล้วชิกกี้นายเชื่อไหมเนี่ย
เจ๋งเลยนี่มันเรื่องจริงใช่ไหมเนี่ย
นั่นไงนั่นไงผู้กล้าอ้อผู้กล้าอยู่นั่นไงเอ็นเดอร์เจ เธอคือผู้กล้าของพวกเราอ้อผู้กล้าอ้อ
เหมือนเธอจะถูกแต่งตั้งกลายเป็นผู้กล้าแล้วนะ
โอ้ยดีใจชะมัดเลยอ่ะเอ้ยไม่คิดเลยว่าจะกลายเป็นผู้กล้าหลังจากที่ฉันได้กลายเป็นผู้กล้าฉันก็ใช้ชีวิตอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้วันเดือนคืนค่อยๆผ่านไปวันแล้ววันเล่า แต่ตัวฉันกลับรู้สึกเหมือนมีบางอย่างจะต้องไปทำให้ได้เชคกี้
โอ้อรุณสวัสดิ์เอนเดอร์เจ
หวัดดีวันนี้ฉันมีเรื่องสำคัญจะคุยด้วยนะ
มีเรื่องอะไรเหรอ
อืมคือว่าฉันตัดสินใจแล้วว่าฉันจะไปโลกเอนเดอร์ไม่ใช่ว่าฉันไม่ชอบที่นี่นะที่นี่ดีกับฉันมากเลย
เธออยากไปบ้านเกิดของเธอเหรอ
ใช่แล้วฉันอยากจะกลับไปฟื้นฟูหมู่บ้านน่ะ
อืมจริงๆแล้วมันก็มีวิธีไปโลกเอนเดอร์อยู่นะเราสามารถใช้ประตูวาร์ปที่ท่านผู้กล้าเคยใช้ไปปราบมังกรได้อยู่นะ
ว้าวจริงเหรอนั่นมันเจ๋งไปเลย
แต่ว่าที่นั่นน่ะมันไม่มีอะไรแล้วนะเอนเดอร์เจ
อืมฉันรู้ไม่เป็นไรหรอกเมื่อฉันกลับไปเหล่าพี่น้อง Enderman จะรู้เอง
เป็นอย่างนั้นเองสินะ
อืม
อืมงั้นถ้าเธอพูดอย่างนั้นก็โอเคฉันจะพาเธอไปเองเอนเดอร์เจไม่ต้องห่วง
โอเค thank you นะ
ฉันไม่แน่ใจตำแหน่งที่แน่นอนเพราะฉะนั้นเราเริ่มออกเดินทางกันเลยดีกว่ามุ่งหน้าสู่ The End เอาแหละเหมือนจะเป็นแถวๆนี้นะ
อืมอยู่ไหนอ่ะ
อืมน่าจะเป็นแถวนี้นี่นะ
นายแน่ใจนะว่าอยู่แถวเนี้ยว้าวเหมือนฉันจะเจอมันแล้ว
โอ้ใช่แล้วที่นี่ยังไงล่ะ
โอ้ว้าวฉันรู้สึกได้เลยว่ามันกำลังเรียกร้องหาฉัน
ถ้าอย่างนั้นเราลองไปดูกันเลยไหมล่ะ
รีบไปกันเลยเฮ้ชิกกี้ฉันพร้อมแล้ว
โอเคได้เลย
โอ้ยตื่นเต้นชะมัดเลยอ่ะ
กลับบ้านครั้งแรกสินะแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เธอคิดหรอกนะเอนเดอร์เจ
อืม อืมไม่เป็นไรหรอกฉันไม่ค่อยแคร์เรื่องนั้นเท่าไหร่เอาละไปกันเลยโอ้ว้าวบ้านของฉัน
ที่นี่แหละคือ The End
ไม่เหลืออะไรเลยแม้แต่ Enderman สักตัวเดียว
ใช่แล้วแหละเอนเดอร์เจหลังจากที่มังกรที่ควบคุมเหล่า Enderman ทั้งหลายได้ตายลงเหล่า Enderman ทั้งหลายก็ได้ถูกปลดปล่อยและไม่มีการควบคุมจากมังกรอีกต่อไปเหล่า Enderman ทุกคนก็เลยแยกย้ายกระจัดกระจายกันไปใช้ชีวิตน่ะ
อืมอย่างนี้นี่เองงั้นก็ไม่แย่นะฉันตัดสินใจแล้วเอาละฉันจะฟื้นฟูที่นี่ให้กลับมาเป็นหมู่บ้าน Enderman เหมือนเมื่อก่อน
ว้าวอย่างนั้นเหรอเหมือนเป็นที่ยึดเหนี่ยวของเหล่า Enderman สินะ
ใช่ฉันมั่นใจว่าฉันทำได้แน่
นั่นก็ดีเหมือนกันนะ Enderman หลายๆตัวได้กระจัดกระจายออกไปคงยังมีไม่มากก็น้อยที่ยังโดนมนุษย์ขับไล่อยู่
นั่นสิ
เหมือนกับเธอตอนสมัยยังเด็กๆไงเอนเดอร์เจ
พูดแล้วก็คิดถึงตอนเด็กเหมือนกันนะ
ถ้าเธอสามารถรวบรวม Enderman ทุกตัวและสร้างสถานที่ที่ Enderman สามารถอยู่ด้วยกันได้อย่างสงบสุขนั่นมันก็ดีเหมือนกันนะเอนเดอร์เจ
ใช่ไหมล่ะนายก็เห็นด้วยกับฉันใช่ไหมล่ะ
สุดยอดเลยฉันจะช่วยเธอเอง
นั่นแจ๋วเลยชิกกี้ฉันจะสร้างหมู่บ้านที่นี่ให้เหมือนกับหมู่บ้านที่ฉันอยู่บนโลกมนุษย์หมู่บ้านนั้นทั้งแสนใจดีและอบอุ่นกับฉันเป็นความทรงจำที่ดีเลิศฉันจะไม่มีวันลืมเลยแล้วก็นายด้วยชิกกี้เพื่อนที่แสนดีของฉันเอาล่ะลงมือต่อกันเลยอ๋อแบบนี้สินะอ๋อแล้วก็สร้างแบบนี้ต่อไปนี้หมู่บ้าน Enderman ที่ฉันสร้างจะเป็นหมู่บ้านแห่งความสงบสุขอยู่ด้วยกันได้ทั้งมนุษย์และ Enderman หลังจากนี้ฉันจะเปิดโลกเอนเดอร์ให้มนุษย์เข้ามาเที่ยว เอาละพี่น้อง Enderman ขอบคุณทุกคนที่ตอบรับคำเชิญของฉัน จนมาถึงที่นี่ ฉันขอให้ทุกคนช่วยกันกระจายข่าวไปให้ทั่ว หมู่บ้าน Enderman กลับมาแล้ว พาทุกคนกลับบ้าน จะไม่มีใครถูกกดขี่บนโลกมนุษย์อีกต่อไป Enderman และมนุษย์จะอยู่ร่วมกันได้ ที่นี่จะเป็นบ้านใหม่ของพวกเรา ไปเลยเรา Enderman เอาละฉันว่าทุกคนก็น่าจะเดาได้แล้วนะ ว่าฉันสร้างหมู่บ้านได้สำเร็จหรือเปล่า และในที่สุด มนุษย์และ Enderman ก็อยู่ด้วยกันได้อย่างสงบสุข โลกเอนเดอร์กลายมาเป็นบ้านของเหล่า Enderman ได้อีกครั้ง เอ้าจริงสิ ชิกกี้ก็อยู่ที่นี่ด้วยนะ พวกเราไปไปมามาระหว่างโลกมนุษย์กับโลกเอนเดอร์ และนี่ก็คือเรื่องราวของฉันเอนเดอร์เจ ทุกอย่างจบลงอย่างมีความสุข